สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ จี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้เป็นคลิปที่นายไชย์พลได้ยกพวกเหล็ก เคลื่อนย้ายจากหลังบ้านไปอีกที่สถานที่หนึ่ง โดยแต๋นได้บรรยายที่ว่า มันก็จะเต็มหลังบ้านก็จะมีการย้ายจากตรงนั้นไปไว้ตรงนี้ และจากประเด็นนี้นั้นทางด้านของป้าบุหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า แล้วกันสิแต๋นแย่งหน้าที่ของฝั่งตรงข้ามได้ยังไง เรื่องด่าไอ้ผวยผัวแต๋นซกมก ชอบย้าย ย้ายไปรกขวา ยกหน้าไปซุกหลัง นี่มันเป็นหน้าที่ของพวกเรา ไม่ใช่หน้าที่ของแต๋นนะ แอบด่ามันลับหลัง เดี๋ยวมันมาดูคลิป ก็ตืบเอา เหมือนสมัยยังจน บ้านไม่มีฝาอีกหรอก หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า สามล้อถูกหวย ไม่ทิ้งบ้าง มันก็จะรกอย่างนี้แหละ เดี๋ยวย้าย เดี๋ยวรื้อ เดี๋ยวสร้าง ไอ้คนรวย คนงานหายไปไหนหมด ฮ่าฮ่าฮ่า อีกหน่อยก็ทำกับเถิกสองคน ฮ่าฮ่าฮ่า มีอันไหนที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงไหม เห็นมันทำนู่นทำนี่ เหมือนขยัน แต่บ้านรกเหมือนเดิม ขนาดยายอีอี ยายอิชิ มาทำความสะอาดให้ก็ยังรก ถ้าไม่ทำจะขนาดไหน บ้านหรือว่าร้านรับซื้อของเก่า นางเถิก ยอมใจจริงๆ ทำไม่ยอมเสร็จ ไอ้ผวยนี่เป็นคนจับจดจริงๆ คนซากมีจะประมาณนี้ เป็นคนที่เดินหลบก่อหญ้ารกๆ เดินหลบกิ่งไม้ต้นไม้ ได้เก่งมากๆ แบบนี้ถ้าเดินป่า เดินเขา ต่อให้หอบถุงปุ๋ยไปละก็ สบายเลย เก่งครับ ชื่นชมครับ ต้องทำเพื่อให้คนดูว่าเป็นคนที่ขยันทำนู่นทำนี่ ไม่หยุด ยิ่งทำก็ยิ่งรก ยิ่งทำยิ่งเละเอาเวลาไปปลูกป่าคืนดีไหมครับ ส่วนอีกโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะที่ป้าบุหลันได้มีการโพสต์จากประเด็นของลาเต้กับบูมน้อยร้อยเอ็ดที่มีคดีความกัน โดยป้าบุหลันได้โพสต์ข้อความที่ว่า แปลกดีบูมน้อยด่ามาดามลาเต้แต่ป่านนาคไปแจ้งความว่าบูมน้อยหมิ่นประมาทแถมแจ้งว่าได้เห็นคลิปบูมที่ซอยบรมราชชนนีสิบแปด แขวงตลิ่งชันนั่นมันซอยบ้านมุนีชัดๆแถมวันที่รับว่าได้ดูคลิปลาเต้ ยังไปออกไลฟ์คู่กับมุนีที่บ้าน บังเอิญจังที่ลาเต้กับป่านนาคไปอยู่ที่ที่เดียวกันวันเวลาเดียวกัน โดยการแจ้งความมีใจความที่ว่า เหตุเกิดซอยบรมราชชนนีสิบแปดแขวงตลิ่งชันเขตตลิ่งชัน กรุงเทพเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบนาที โดยแจ้งให้ทราบว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา โดยข้อเท็จจริงพฤติการแห่งคดีเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบนาทีขณะที่สาวปานนาคปัญจรัตนาผู้เสียหาย อยู่ที่ถนนบรมราชชนนีซอยสิบแปดแขวงตลิ่งชันเขตตลิ่งชันกรุงเทพ ได้เปิดอินเทอร์เน็ตได้เปิดเข้าไปพบช่อง YouTube บูมน้อยร้อยเอ็ดโพสต์รูปภาพของผู้เสียหายและใส่ความให้เกิดความเสียหาย โพสต์เมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา โดยมีข้อความว่า น้ำหน้าอย่างอีนี่ทำได้แค่เอาคนอื่นมาแขวนนอกนั้นไม่มีปัญญา หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า จดใส่กระดาษพิมพ์ลงสำนวนแป๊บยาวชิกหายเลย โป๊ะสารภาพเต้เป็นเพื่อนด่างนางเกตเป็นเมียน้อยด่างเลยได้มาอยู่บ้านเดียวกัน บูมน้อยหมิ่นลาเต้ไม่ใช่หรอป่านนาคดิ้นทำไม แบบนี้ใช้เป็นหลักฐานยืนยันได้ไหม ว่าเป็นคนคนเดียวกัน โป๊ะอีกแล้วโป๊ะแตกเลยครับว่าลาเต้กับป่านนาคคือคนเดียวกัน ตอนนี้สิ่งที่อยากจะรู้ก็คือ เอฟ ซี มันหายโง่กันหรือยัง ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า เอฟ ซี มันรู้มาตั้งนานแล้วค่ะแต่ยังโง่อยู่ตอนมันติดคุกแอดมินช่องมันเที่ยวเรี่ยไรเงินหาค่าทนายกับซื้อประกันให้มัน คือมันยังโง่อยู่นะคะ เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณสันตติกุลกันต่อนะคะ โดยคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นที่ตาชาญได้ออกมายอมรับว่าตนนั้นติดโควิด คุณสันได้โพสต์ว่าในที่สุดก็มีคนออกมายอมรับว่าติดโควิดขณะที่ก่อนหน้านี้มีคนจี้ถามเถิกป่วยแต่ไม่ตอบแถมด่าคนอื่นที่มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าตัวเองน่าจะติดโควิดด้วย แค่นั้นยังไม่พอพวกยูทูบเบอร์หลายช่องออกมาทำคอนเทนต์คล้ายกับว่ามีคนใส่ร้ายว่าเถิกป่วยและยูทูบเบอร์ติดโควิดอีก ผมขอประณามเถิกป่วยและยูทูบเบอร์ช่องที่ขาดจิตสำนึกไร้ซึ่งความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมพวกคุณสมควรถูกด่าถูกประณามมันจะตายหรือครับกับการออกมายอมรับว่าติดโควิด หรือมีไข้มีไอสงสัยจะติดหรือตอนนี้ต้องกักตัวดูอาการเพราะคล้ายจะติดโควิด นี่พวกคุณทำบ้าอะไรของพวกคุณ เถิกยังมีหน้ามาพูดว่าคนทั้งประเทศติดกันเกือบหมดเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แสดงถึงความด้อยของสติปัญญาของเถิกมาก เห็นแก่ตัว ขาดจิตสำนึกอย่างแรง เอฟ ซี เถิกป่วยพวกคุณดูไว้นะครับ ดูและพิจารณาให้ดีแค่เรื่องติด หรือไม่ติดโควิดเถิกป่วยคนที่พวกคุณสงสารคนที่พวกคุณมองว่าเขาเป็นคนดียังไม่กล้าที่จะแอ่นอกยอมรับเลยปล่อยให้ เอฟ ซี คาดเดากันไปต่างๆนานา แล้ว เอฟ ซี ลองคิดดูนะครับถ้าเป็นเรื่องที่ร้ายแรง เรื่องที่ผิดกฎหมาย เรื่องที่มันแย่ๆกว่านี้ เรื่องที่ไม่ออกหน้ากล้องเถิกป่วยจะพูดความจริงให้กับ เอฟ ซี ได้รับรู้ไหม ฟังจากตาชาญพูดในคลิปนี้สิครับวันแรกตรวจไม่เจอ วันที่สองเห็นลางๆวันที่สามเช้านี้ขึ้นสองขีด ป้าหายแล้วคนอื่นหายแล้วหลานๆก็หายกันหมดแล้ว คำพูดเหล่านี้มันคืออะไรเถิกพวยจะปกปิดทำไม ฝากให้ เอฟ ซี ของเถิกพวย และ เอฟ ซี ของยูทูบเบอร์สายเลียดทั้งหลายให้ได้คิดและพิจารณากันให้ดีๆครับ เป็น เอฟ ซี เป็นได้แต่ต้องเป็นอย่างมีสติครับ อย่าตกเป็นเหยื่อของคนสร้างภาพให้ดูน่าสงสารครับ